ในบันทึกประวัติศาสตร์ อารยธรรมเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นที่น่าหลงใหลและลึกลับเท่ากับอียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์ได้สร้างอาณาจักรที่กลายมาเป็นตัวอย่างของความยอดเยี่ยมทางวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมมาเป็นเวลากว่า 3,000 ปี ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา ตั้งแต่การสร้างพีระมิดไปจนถึงการปฏิบัติทางศาสนาที่ซับซ้อน ยังคงทำให้เราหลงใหล แต่เรื่องราวของอียิปต์โบราณไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของชัยชนะและความยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวของความเสื่อมถอย ซึ่งเป็นการคลี่คลายอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ในอดีตอย่างช้าๆ เพื่อทำความเข้าใจถึงเหตุผลเบื้องหลังความเสื่อมถอยนี้ ก่อนอื่นเราต้องชื่นชมความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาเสียก่อน อาณาจักรเก่าซึ่งมักถูกยกย่องว่าเป็นยุคแห่งพีระมิด เป็นยุคที่มีการพัฒนาทางสถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมอย่างไม่มีใครทัดเทียม ในช่วงเวลานี้ ฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับคูฟู ได้สั่งให้สร้างโครงสร้างที่เป็นสัญลักษณ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ นั่นคือพีระมิด แต่ภายใต้ยุคแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ มีเมล็ดพันธุ์แห่งความเสื่อมถอยซ่อนอยู่ รากฐานของอำนาจที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ยังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลที่นำไปสู่การล่มสลายของอาณาจักรเก่าอีกด้วย หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรโบราณ อียิปต์ก็เข้าสู่ช่วงแห่งความโกลาหลที่เรียกว่ายุคกลางช่วงแรก เป็นช่วงเวลาแห่งการแตกแยกและความไม่มั่นคง แต่จากความโกลาหลดังกล่าว ยุคใหม่ก็เกิดขึ้น นั่นคืออาณาจักรกลาง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่อียิปต์รวมตัวกันอีกครั้ง ทำให้เกิดความมั่นคง และการฟื้นฟูศิลปะ วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีความก้าวหน้าเหล่านี้ อาณาจักรกลางก็ไม่สามารถต้านทานพลังแห่งความเสื่อมถอยได้เช่นกัน อาณาจักรใหม่มักถูกมองว่าเป็นจุดสูงสุดของอำนาจของอียิปต์ ในช่วงเวลานี้เองที่อียิปต์ได้ขยายอาณาเขต เข้าร่วมการสู้รบครั้งยิ่งใหญ่ และสร้างวิหารและอนุสรณ์สถานที่มีชื่อเสียงที่สุดบางแห่ง ฟาโรห์เช่น รามเสสที่2 และได้ทิ้งร่องรอยที่ลบไม่ออกไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ภาระในการรักษาอาณาจักร ร่วมกับความขัดแย้งภายในและภัยคุกคามจากภายนอกค่อยๆ กัดกร่อนรากฐานของอาณาจักรใหม่ ยุคปลายของอียิปต์โบราณ เป็นช่วงเวลาแห่งการปกครองจากต่างชาติและความวุ่นวายภายใน เมื่ออำนาจกลางอ่อนแอลง อียิปต์ก็ตกเป็นเหยื่อของผู้รุกรานและผู้ปกครองจากต่างชาติที่พยายามควบคุมความมั่งคั่งและทรัพยากรของอียิปต์ อารยธรรมที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตบัดนี้เหลือเพียงเงาของตัวตนในอดีต ซึ่งต้องดิ้นรนเพื่อรักษาเอกลักษณ์ของตนไว้ท่ามกลางแรงกดดันจากภายนอก การล่มสลายของอียิปต์โบราณไม่ใช่จุดสิ้นสุดของอิทธิพลของอียิปต์ แม้ว่าฟาโรห์องค์สุดท้ายจะถูกแทนที่ด้วยผู้ปกครองชาวโรมัน แต่มรดกของอียิปต์ยังคงก้องสะท้อนตลอดประวัติศาสตร์ ความสำเร็จของชาวอียิปต์โบราณในด้านศิลปะ วิทยาศาสตร์ และศาสนาได้วางรากฐานให้กับอารยธรรมสมัยใหม่หลายด้าน การล่มสลายของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่นี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงธรรมชาติของวัฏจักรในประวัติศาสตร์ ซึ่งแม้แต่จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ยังล่มสลายในที่สุด เมื่อเราสรุปการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ของอียิปต์โบราณนี้ เราจะนึกขึ้นได้ว่าอารยธรรมไม่ว่าจะยิ่งใหญ่เพียงใด ก็มิอาจคงอยู่ชั่วนิรันดร์ เรื่องราวการรุ่งเรืองและการล่มสลายของอียิปต์เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ ซึ่งปัจจัยต่างๆ เช่น ความเป็นผู้นำภัยคุกคามจากภายนอก และความขัดแย้งภายใน ล้วนมีส่วนทำให้ชาติที่ยิ่งใหญ่นี้ล่มสลายได้ แต่ถึงแม้จะเสื่อมถอยลง มรดกของอียิปต์ก็ยังคงดำรงอยู่ สร้างแรงบันดาลใจและสอนบทเรียนต่างๆ แก่เรา ซึ่งยังคงมีความสำคัญในปัจจุบัน เช่นเดียวกับเมื่อหลายพันปีก่อน ขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหนือผืนทรายอันไร้กาลเวลาของอียิปต์ เราตระหนักได้ว่าแม้แต่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ต้องเผชิญกับจุดจบในสักวันหนึ่ง เรื่องราวของอียิปต์โบราณไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของอำนาจและความยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนเกี่ยวกับความเปราะบางของความสำเร็จของมนุษย์อีกด้วย พีระมิดวิหาร และสุสานที่พวกเขาทิ้งไว้เป็นพยานเงียบของวัฒนธรรมที่เคยเจริญรุ่งเรืองริมฝั่งแม่น้ำไนล์ อย่างไรก็ตาม มรดกของอียิปต์ยังคงอยู่ ความรู้ที่พวกเขาสะสม ศิลปะที่พวกเขาสร้างขึ้น และความเชื่อที่พวกเขายึดมั่น ได้ทิ้งรอยประทับที่ลบไม่ออกไว้บนโลก ตั้งแต่การมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของกรีก และโรมไปจนถึงวิทยาศาสตร์ และสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ที่เป็นแรงบันดาลใจ อียิปต์โบราณยังคงหล่อหลอมความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และมนุษยชาติ เมื่อเราสรุปการเดินทางของเราผ่านการรุ่งเรือง และการล่มสลายของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่นี้ ขอให้เราจำไว้ว่าบทเรียนจากอดีตคือแสงนำทางสู่อนาคตของเรา เพราะในซากปรักหักพังของอียิปต์โบราณ เราไม่ได้เห็นเพียงเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่เคยเป็นเท่านั้น แต่ยังเป็นพยานถึงจิตวิญญาณที่คงอยู่ของความพยายามของมนุษย์อีกด้วย ขอขอบคุณที่ร่วมสำรวจความเสื่อมถอยของอียิปต์โบราณกับเรา ขอให้เสียงสะท้อนของโลกโบราณนี้ยังคงสร้างแรงบันดาลใจ และเตือนใจเราถึงความสมดุลอันบอบบางที่อารยธรรมทั้งหมดตั้งอยู่